สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับ ผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ในตำแหน่ง แอล เอ็ม แล้วก็ อาร์ เอ็ม นะครับ หรือปีกซ้ายปีกขวา แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งนี้เลยที่จะมีนะครับ ก็มันก็จะมีพวก แอล ดับเบิลยู หรือ อาร์ ดับเบิลยู ที่สามารถอัพเม็ดแดงเม็ดส้ม แล้วก็สามารถลด โอ วี อาร์ ลงมาแค่ หนึ่ง แล้วก็สามารถเล่น แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม ได้นะครับ โอเคครับ ตัวแรกก็เป็นหลุยดีอาร์ตัวนี้ก็มีความไวค่อนข้างสูง ผมให้เป็น A บวกเลย สามารถเล่น แอล เอ็ม ได้แบบชิวๆ มีความไวสูง work rate แบบสูงกลางคือดีมากๆเลยนะครับ A บวกเลยนะครับ ก็ speed เก้าสิบเก้า นะ ตัวต่อไปก็เป็นราฟาเอล เลอา work rate จะเป็นจะเหมาะกับ แอล ดับเบิลยู มากกว่า แต่สามารถมาเล่น แอล เอ็ม หรือปีกซ้ายได้นะครับ ก็จะเป็น work rate แบบกลางกลางต่ำก็คือจะไม่ค่อยช่วยเกมรับนะครับ แต่ก็จะเด่นในเรื่องของเกมรุกแล้วก็มีความไวนะ สามารถตอกริมเส้นแล้วก็ยัดให้กองหน้าเล่นทำเกมต่อได้ได้แบบสบายๆนะครับ ตัวนี้ผมก็ให้เป็น A บวกนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นคูรูมุยนี่ตัวนี้ก็เป็นตัวแจกนะที่ต้องหามาชีมาตีเองผมผมว่ามันมันสามารถเล่นถ้าเกิดเป็นเม็ดแดงสามารถเล่น อาร์ เอ็ม ได้ก็จะเหมาะกับเล่นเกมรับมากกว่า แต่ผมว่าแค่ A นะผมว่าแค่ A นะไม่ค่อยเหมาะกับเล่น อาร์ เอ็ม สักเท่าไหร่แต่ก็เอามาเล่นได้นะครับ ก็เหมาะกับเล่นหน้าคู่มากกว่านะครับ ตัวต่อไปก็เป็นเดมเบเล่ตัวนี้ผมว่าผมให้เป็นอ่าเป็น S เลยนะครับเป็น S เลยนะถ้าเกิดมีสำรองให้เดมเบเล่หน่อยผมว่าสวยเลย ตัวนี้จะหมดง่ายนิดนึงแต่โดยรวมผมว่าเล่นด้านข้างค่อนข้างจะเด่นไปทางเกมรุกมากกว่านะครับ ก็ S เลย ตัวต่อไปก็เคียซ่าตัวนี้ผมก็ให้ เอ็น เอส นะ ตัวนี้ก็ให้เป็น S เลยเคียซ่าตัวนี้ก็เล่น อาร์ เอ็ม ได้นะครับ ถอยลงมาก็มีค่าพลังพงพลังแฝงอะไรเนี่ยดีมากๆ แล้วก็มีความไวแล้วก็เปิดบอลอะไรค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นอ่าเป็นซอนนะครับ ตัวนี้ผมก็ให้เป็น S นะ สามารถเล่น แอล เอ็ม ได้ก็ work rate แบบสูงกลาง แล้วก็ครบเครื่อง สามารถเปิดบอลก็ได้ ความไวก็กลางๆ แล้วก็มีสามารถช่วยเกมรับก็ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลย ให้เป็น S เลยซอน ที วาย ตัวรองนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นคูโบตัวนี้ก็จะถอยมาเล่น อาร์ เอ็ม ก็ได้ครับ ตัวนี้ก็พิ้วๆสายพิ้วเลยครับ ก็จะเด่นในเรื่องของการเก็บบอลแล้วก็เติมขึ้นเกมทำเกมรุกให้ให้กองหน้าด่าได้ทำประตูนะครับ ตัวนี้ก็ A บวกครับ ตัวต่อไปก็เป็นวินิซิอุสตัวนี้ก็ผมก็ให้เป็น S เลย ตัวนี้ให้เป็น S เลยนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีเลย สามารถถอยมาเล่น แอล เอ็ม ได้นะครับ ก็เม็ดแดงเม็ดส้มก็มีความไวค่อนข้างสูง work rate สามารถช่วยเกมรับเกมรุกได้ แล้วก็มีความไวค่อนข้างที่จะจี๊ดจ๊าดเลย ตัวนี้โคตรไวเลยครับ ตัวต่อไปก็เป็นเจซุนอาบาสามารถเล่น อาร์ เอ็ม ได้นะครับอ่าเหมาะกับสำหรับสายเกมรับผมก็ A นะครับซียิกตัวนี้ก็ A นะครับ ความไวไม่ค่อยไหวนะครับอินซีเย่ตัวนี้ A สามารถเล่น แอล เอ็ม ได้นะครับ ตอเรสตัวนี้ B แจตัวนี้ผมให้เป็น A บวกนะไอ้แจตัวนี้ผมให้เป็น S เลย ตัวนี้ให้ S เลยนะครับ ก็เป็นแจแลกเปลี่ยนมีความไวเล่น RM ได้นะครับ ชิวๆสายพิวนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นคีเวลผมให้เป็น A บวก ตัวนี้ก็จะเป็นเท้าซ้ายสามารถเล่น LM ได้ เท้าซ้ายก็จะเป็น ห้า เท้าขวาก็เป็น สาม เหมาะกับตัวปั้นเกมริมเส้นนะครับ ไม่ค่อยเหมาะกับตัดยิงนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นซาร่าแดงผมให้เป็น A บวกนะครับ สามารถเล่น RM ได้นะครับ ก็อารมณ์คล้ายๆแบบแจเลยครับ แต่ถนัดซ้ายนะครับ ตัวต่อไปเป็นเวเนซิอุสตัวนี้ผมก็ให้เป็น S บวกเลยเล่น LM นะครับว่าพลังงานค่อนข้างที่จะเหลือล้นจริงๆ แล้วก็สามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงได้แบบชิวๆเลยนะครับ ตัวต่อไปวาวิเดสามารถเล่น RM ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นเม็ดแดงนะครับ ก็จะเหมาะกับสายเกมรับตัวนี้ผมก็ให้เป็น A บวกเลย A บวกเลยนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นมูเซล่าตัวนี้ก็เล่น LM ได้ก็ ให้เป็น A บวกนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นซอน ที วาย ตัวท็อปสามารถเล่น LM ได้ตัวนี้ผมให้เป็น S เลยค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะ ความไวไม่มีแต่ครบเครื่องจริงครับทำได้หลาย ๆ อย่างเลยครับ ตัวต่อไปก็เป็นเบสสามารถเล่นปีกขวาได้นะครับ ผมว่า work rate ยังไม่ค่อยสวยนะ คล้ายๆกับเลเอลเลยครับ ก็เป็นปานกลางแล้วก็ต่ำนะครับ เป็น A บวก ตัวต่อไปเป็นโจโคตัวนี้สามารถเล่นได้ทั้ง LM แล้วก็ RM เลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นเม็ดแดงนะครับ เล่นได้ สองฝั่งเลยสาวจะจะเป็นสายเปิดเปิด cross เข้าไปหรือว่าเป็นสายตัดยิงก็เล่นได้หมดเลย เม็ดแดงผมให้เป็น S เลยตัวนี้ ตัวต่อไปคาวิอ่าคาวิชาสเกเลียเนี่ยตัวนี้นะครับเขามันจะชื่อคาวิชาแล้วก็คาวารัสสเกเลียนะครับ ตัวนี้ก็อ่าหมดน้อยนิดนึง ภาคนี้ก็คือความเหนื่อยค่อนข้างที่จะสำคัญนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดใครจะจัดก็คือจัดได้โคตรเก่งเลยนะครับ แต่อาจจะหมดไวนิดนึงหาสำรองหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้ผมให้เป็น S เลยนะครับ สามารถเล่นอ่า LM ได้นะครับ ตัวต่อไปโอกาชาสามารถเล่นทั้งซ้ายทั้งขวาได้เหมือนโจโค ตัวนี้ผมก็ให้เป็น อาร์ เอส เลยนะนี่ครับ เป็นสายคลึงบอลเก็บบอลไม่ใช่แบบสาย speed นะครับ ตัวต่อไปเด็กคลาวตัวนี้สามารถเล่น RM ได้นะครับ ก็เป็น A บวก สำหรับสายเกมรับนี่ครับตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปเป็นแบลลี่ตัวนี้ก็ A บวกนะครับ สายเกมรับแต่ สาม ดาวนะตัวนี้ผมให้เป็น A บวกนะครับสามดาว ตัวต่อไปเบดาโดซินวาตัวนี้ให้เป็น A ไม่ค่อยเหมาะนะครับ แล้วก็บาสเตียนตัวนี้ผมว่าความไวไม่ไหวครับ A นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปเป็นชิโนล่าสามารถเล่น LM ได้ถ้าเป็นเป็นเม็ดแดงนะครับ ก็ตัวนี้ S บวกเลย ตัวต่อไปแบ็คแฮมสาย cross เข้าไปแต่ตอนนี้เปิดหม่งไม่ค่อยโกงแล้วผมว่าก็พอเล่นได้เฉย A บวกนะครับ ตัวต่อไปเป็นมิโตมะผมให้เป็น B ชิโนล่าตัวนี้ผม A นะครับ แล้วก็เนตเวทตัวนี้ B แล้วก็แจตัวท็อปตัวนี้ผมให้เป็น S เลย S บวกเลยค่อนข้างที่จะดีเลยเล่น RM ได้นะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะพิ้วเลยเก็บบอลอะไรเนี่ยได้หมดเลยนะ แล้วก็เล่นเกมรับก็ช่วยได้ครับค่อนข้างมีความเร็วสูงนะครับ ตัวต่อไปมาก็อตยอนเต้ B นะครับบาสเตียตัวนี้ผมว่า A นะสองล่างเนี้ยเอามาเล่นปีกไม่ค่อยไหวครับ แล้วก็เดยิมมี่ตัวนี้ A เคียซ่าตัวนี้ A บวกเลยครับเคียซ่าตัวนี้ ที วาย ตัวนี้ A บวกเลยถ้าเกิดใคร งบไม่ถึงก็มาจัดเคียซ่า ที วาย ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวต่อไปเป็นโอสเบลตัวนี้ผมว่า B นะครับ แล้วก็ดียบี้ตัวนี้ A work rate แบบเก่ามากๆครับ สูงต่ำนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปเป็นซาร่าตัวนี้ผมก็ให้เป็น S เลยนะซาร่าตัวท็อปสามารถเล่น RM ได้ปัด เหมาะมากๆครับนี่ครับเหมาะเล่น RM ได้แบบชิวๆเลย ตัดปั่นก็ได้เปิดก็ได้ครับเนี่ยแล้วก็ แล้วก็หวังอีชานในตัวนี้ B ครับ แล้วก็โดอันผมว่า B นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ B แล้วก็ตัวนี้ B แค่พอเล่นได้เฉย แล้วก็ลุงเบิร์กผมว่า A นะครับ ลุงเบิร์กนะครับ แล้วก็โดกู A บวก มีความไวค่อนข้างที่จะสูงเลย เล่น RM ครับ เนี่ยให้เป็น A A บวกเลยนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ก็เล่นได้นะ ตัวต่อไปเป็นเดวี่ตัวนี้ก็ผมให้เป็น A นะครับ ตัวนี้สี่ดาวด้วยนะครับ แล้วก็แม็กมานามาน A แล้วก็ตัวนี้ตอเรสสามดาวด้วยผมให้เป็น A นะความไวค่อนข้างสูง ตัวนี้ก็ไวมากๆครับ แต่ไม่พลังไม่ค่อยเหมาะครับ ตัวต่อไปก็เป็นเดมเบเล่ตัวนี้ผมก็ให้เป็น S นะครับนี่ครับเดมเบเล่นะตัวนี้นะครับ แต่ต้องมีสำรองนิดนึงนะ ตัวนี้เลี้ยงบอลค่อนข้างที่จะดีเลยติดเท้ามากๆครับ ตัวต่อไปก็เป็นปักชีซุงตัวนี้ก็ A บวกครับ เป็นพึ่งงานวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ ตัวต่อไปเป็นซาเน่ตัวนี้ก็ A บวกความไวค่อนข้างดีเลยเลยนะครับ แล้วตัวต่อไปก็เป็นแบดลี่ตัวนี้ผมก็ A บวกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ A บวกเลย แล้วก็โอเวรันตัวนี้ผมก็ให้เป็นอ่าอ่า ที ไอ เอส ได้เลยครับ S บวกเลยเลยครับตัวนี้นะโอตัวนี้นะ S บวกได้เลยครับ ก็มีความไวสูง speed เยอะสามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงได้แบบชิวๆเลยครับ ส่วนตัวนี้ผมก็ให้เป็น S นะครับ ตัวนี้ถ้าเล่น RM เนี่ย S เลยนะครับตัวนี้ครับ ก็จะแตกต่างก็คือตัวนี้จะเลี้ยงบอลได้ดีกว่าติดเท้าดีกว่า แต่ตัวนี้จะไวกว่านะครับ ผมว่าต่างกันนิดเดียว แต่ซื้อหิมะมันจะวิ่งไวกว่านิดหนึ่งแล้วแต่เราชอบแล้วกันสองร่างนี้นะครับ ไม่ไม่มีไม่มีผิดไม่มีถูกนะสองร่างนี้นะนี่ครับ แล้วก็เอ่ออเปดี้เปเล่พวกนี้ผมให้เป็น S เลยเล่นสามารถเล่นได้แบบชิลๆเลยนะครับ แอล เอ็ม นะครับ speed เยอะมาก แล้วก็เบิร์กแคมป์ตัวนี้ผมให้เป็น A บวก แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น Nedved Nedved ตัวนี้ผมให้เป็น S เลยครับนี่ครับถนัดสองเท้าแล้วก็เล่น แอล เอ็ม ได้ค่อนข้างเดียวครบเครื่องการเปิดบอลการ cross อะไรเนี่ยคือครบเครื่องมากๆครับก็เป็น S เลยนะครับ ก็โอเคจบกันสำหรับเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตำแหน่ง แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม นะครับตัวที่เป็น S บวกกับผมให้เป็นวินนี่ ซอนชิโนล่าเจแล้วก็ซาซาร่าโอเวลานสองล่างนะครับแล้วก็เน็ตเวทนะครับส่วน S ธรรมดาก็เดมเชียซ่าซอนทีวายแล้วก็วินิซิอุสแจโจโคแล้วก็คาวารัสสเกเลียแล้วก็โอกาชานี่ไงแล้วก็เดมเดมเขียวอเปดี้เปเล่อ่าเขียวไปเลยครับแล้วก็ส่วนพวก A บวก A เนี่ยพวกนี้เก่งหมดเลยครับแต่ก็มันจะอ่าราคาจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยแรงมากแล้วก็สามารถซื้อเล่นได้นะพวกผมก็ถ้าเกิดใครงบประมาณไหนก็ซื้อประมาณนั้นเลยครับเนี่ยครับผมก็คัดแยกอ่า tier ให้ละ ถ้าเกิดใครงบ A ก็สามารถซื้อมาเล่นได้พวกนี้ก็ยังเก่งอยู่นะครับและแค่ A บวกอะไรพวกนี้ก็ยังเก่งอยู่ส่วน S บวกก็สุดๆผมว่าก็ว่าก็ข้างบนเลยครับเนี่ยแถวนี้เลยแถวบนเลยครับ S บวกนะคือโคตรน่าโดนเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับ